สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมช่างเจมส์จากทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวมารีวิวส่งงานนะครับ ผมให้ลูกค้าประจำกันอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นของคุณชานนท์นะครับ ผมอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ออเดอร์เข้ามานะครับ เป็นปรีหลอดนะครับ ผมตัวนี้เป็นสเปคเริ่มต้นนะครับ ผมของทางร้าน JKT นะครับ ปรีหลอดของทางร้าน JKT ตอนนี้ก็ผมยังรับ modify อยู่นะครับ แต่ว่าบางครั้งบางทีเนี่ยก็ต้องรอของนานหน่อยนะครับ เพราะว่าเข้าช่วงที่ไม่มีในเรื่องของ body บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าพอดีคุณชานนท์ออเดอร์เข้ามาตอนนี้ผมมี body อยู่พอดี เหลืออยู่ตัวเดียวพอดีนะครับผมก็เดี๋ยว test ให้สักนิดหนึ่งก่อนที่จะส่งนะครับ ตัวนี้จะเน้นในเรื่องของแนวฟังเป็นหลักนะครับ ผมเน้นรายละเอียดเป็นหลักนะครับ จะไม่เน้นแรงเยอะนะครับผมแต่จะเน้นในเรื่องของรายละเอียด เพราะๆใสๆนะครับผมแล้วก็เบสแนวแน่นๆ นุ่มๆหน่อยนะครับเดี๋ยวรบกวนลูกค้าใส่หูฟังแล้วก็ลองไปฟังเสียงกันดูนะครับ ความถี่นะครับ ผมตั้งไว้ตรงกลางเลยนะ กลางทุกตัวนะครับ ผมไม่ boost ไม่ cut นะครับ โอเค กลางๆยังไม่เปิด sub ก่อนนะครับ ลองฟังชุดเสียงกลางดูก่อนนะ
น้ำพึ่งเดือนห้าใครว่ามันหวาน องุ่นสามพรานที่หวานยังไม่ได้ครึ่ง หวานบาดอุราต้องตาติดตรึง ตากลมเอวกลึงคิดถึงแต่ตา หวานหวาน หวานทั้งวาจาหวานตาหวานใจ ซาบซึ้งสวงใน หัวใจ เสียวซ่าน หวานกิริยาหวานที่ตาแสนหวาน
ทีนี้ดูชุด sub นะครับ ความถี่ตรงกลางนะครับ
ซาบซึ้งสวงมานช่างหวาน จับใจ สวรรค์คงส่งลงมาให้เจอหรือว่าเธอนั้นแปลงร่างได้ เหมือนต้องมนตราหรือนางฟ้าลงมาจากไหน แทบหยุดหายใจ เมื่อได้มองตาคู่นั้น ตาเหมือนแสงดาววับวาวบนฟ้า แบ่งแสงจันทร์ตา สบตา
ตัวนี้ sub เป็น sub แยกนะครับ ผมปรับความถี่นุ่มนะครับ นุ่มปนแข็งหรือว่าไปความถี่แข็งได้เลยนะครับนะ ก็ขึ้นอยู่กับตู้ลูกค้าแล้วก็การจูนความถี่ของลูกค้าด้วยนะครับนะ ให้มันตอบสนองความถี่อยู่ที่เท่าไหร่อะไรประมาณไหนนะครับ ผมก็ต้องลองเอาไปปรับจูนดูนะครับ ตัวนี้ถามว่าร้อนเยอะไหมมันก็อุ่นๆนะครับ ไม่ถึงกับร้อนจีจนจับไม่ได้นะครับ ผมก็มันก็มีอุณหภูมินะครับ พยายามใช้ในที่โล่งๆนะครับ พยายามอย่าให้มันร้อนจนเกินไปนะครับ ผมก็ พวกนี้เป็นงานหลอดนะครับ ก็เสียงก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็เบอร์โทรเดิมเลยนะครับ 084-964-4001 นะครับ 084-964-4001 ได้เลยนะครับนะลูกค้าโทรมาหรือ add ไลน์มาคุยก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมรับ modify เพิ่มเติมด้วยนะครับ ผมในเรื่องของ pre แล้วก็รับตัวแทนจำหน่ายนายหน้านะครับ ผมลูกค้าไม่ต้องสต็อกของนะครับ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ อยากเป็นนายหน้าจำหน่ายนะครับ ลูกค้ารับแค่ออเดอร์มาอย่างเดียวแล้วว่า pre ของที่ร้านเนี่ยผมขายเนี่ยผมต้อง test เองส่งเองทุกตัวนะครับ ผมก็เพื่อให้ลูกค้ามั่นใจในคุณภาพนะครับ แล้วก็การรับประกันหลังการขายให้ตลอดใช้งานนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามาแล้วก็ลูกค้าที่ติดตามรับชมรีวิวกันมากๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ